Assiste aqui, vem ver, rapidão!
กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เตรียมตัวหงายเงิบได้เลย เพราะเราจะมาพูดถึงสัตว์ชนิดนี้ครับ ปลาไหลไฟฟ้า ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ electric eel ที่มันได้ชื่อนี้มาเพราะมันสร้างกระแสไฟฟ้ามาจู่โจมศัตรูได้ยังไงล่ะ และกระแสไฟฟ้าที่มันสร้างขึ้นมานั้นสามารถปล่อยไฟฟ้าได้สูงถึง หกร้อย โวลต์ บางตำราบอกว่าสูงถึง แปดร้อย โวลต์กันเลยทีเดียว นี่มันปิกาจูขนาดย่อมเลยหรือวะแต่ไอ้นี่ก็เวอร์เกินปล่อยไฟฟ้าที่สูงถึง หนึ่งแสน โวลต์ไลจูแม่งเป็นล้านโวลต์แต่ช็อตไข่ไม่ตายห่าเลยสักคน ถ้าใครงงว่าไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์มันแรงแค่ไหนนึกถึงไฟบ้านที่เองใช้กันเพราะมันแค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เข้าใจนะ สัตว์ชนิดนี้โตเต็มวัยสูงเกือบ สอง เมตร แต่ที่ใหญ่ที่สุดที่ค้นพบได้คือ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักมากกว่า สี่สิบสี่ ปอนด์ ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องสืบหงายเงิบแน่นอน ปลาไหลไฟฟ้าพบอาศัยทั่วไปในลุ่มแม่น้ำอเมซอนและโอริโนโค ในทวีปอเมริกาใต้ มีนิทานด้วยนะจะฟังไหมไม่ฟังก็จะเล่าเว้ยเรื่องมันมีอยู่ว่ามีดินแดนที่ยิ่งใหญ่อยู่ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ใช่ทวีปอเมริกาใต้ พอดีมีนักรบโบราณผ่านมาปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ปลาไหลปลาไหลเลยกลายเป็นปลาไหลไฟฟ้าจบ นักรบนี่มาจากจักรวาลมาเวลหรือยังไงวะ คงงงอะสิว่ามันปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ยังไง และใช้ไฟฟ้าทำอะไรบ้าง มีนักวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ไปฟัง ปลาไหลไฟฟ้าจะมีอวัยวะหลักในการผลิตไฟฟ้า สอง ตัวคือ main organ และ hunter organ นะครับ โดยไฟฟ้าที่แรงที่สุดมาจาก main organ main organ มีขนาดใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวปลาไหลเลยทีเดียว ส่วนนี้จะประกอบด้วยเซลล์ที่คล้ายกล้ามเนื้อเรียกว่า electrocytes ซึ่ง electrocytes นี้จะเรียงตัวเป็นชั้นๆจำนวนมากถึง สี่ถึงห้าพัน ชั้น และแต่ละชั้นจะผลิตไฟฟ้าได้จำนวนหนึ่งที่ไม่มากนัก แต่อาศัยจำนวนชั้นที่มากมายของ electrocytes นี้เองทำให้ผลิตไฟฟ้าในลักษณะอนุกรมได้ทำให้เกิดโวลต์ที่สูงถึง หกร้อย โวลต์ และมีกระแสเป็น pulse สูงสุดถึง หนึ่ง แอมป์ และกระแสขนาด หนึ่ง แอมป์นี้ปล่อยได้สั้นเพียง สอง มิลลิวินาทีเป็นอย่างมาก และมันทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตจากการถูกกล้ามเนื้อ override ด้วยกระแสไฟฟ้า ส่วน Hunter's Organ นั้นจะเป็นอวัยวะผลิตไฟฟ้าได้น้อยกว่ามาก แต่ผลิตได้ต่อเนื่องกว่า และมีลักษณะเป็น pulse ต่อเนื่องไปได้ด้วยการปล่อยไฟฟ้าแบบนี้เองจะช่วยปลาไหลในการหาเหยื่อโดยไม่จำเป็นต้องมองเลย ไอ้ห่ายิ่งฟังยิ่งงง เอาเป็นว่า Hunter Mode คือการปล่อยไฟฟ้าเบาๆรอบตัว ถ้าใครเข้ามาใกล้ในบริเวณที่มันปล่อยออกมันก็จะรู้ทันที ส่วน Attack Mode คือการใช้ไฟฟ้าในการจู่โจมแค่นั้นแหละ ไอ้เวรเอ้ยอธิบายตั้งนาน และนี่คือคลิปยังเคยที่อธิบายว่าอย่าไปแยมกับปลาไหลไฟฟ้า และนี่คือหมาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปลาไหลไฟฟ้า <laughs> เป็นไงล่ะ วิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยดิ และนี่คือคลิปที่สองเหมือนชายคนนี้เขากำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำแต่อยู่ดีเขาก็หงายเงิบเพราะต้องเผชิญหน้ากับปลาไหลไฟฟ้า
Sip, dua. ใจเสียงก่อนนะ ยังไง
เป็นไงล่ะ สัตว์โลกหงายเงิบไหมล่ะ และคลิปที่สาม
Se rodar, se ele vir, a rede pega ele.
คือการล่าปลาไหลไฟฟ้าจากชนเผ่าหนึ่งทางแอฟริกาใต้
Mata lá, mata, mata! Mata, mata!
ในการล่าพวกมัน เอ็งต้องใช้หลายคนในการล่า ไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถที่จะจัดการพวกมันได้ง่ายๆอย่างแน่นอน
Pega o doido, pega.
Tá bom, mãe, tá bom, mãe, tá bom. Já tá morto, depois de morto aí.
Não, mas é, tá morto mesmo, ué.
Não, mas corta não, aí tá bom, vai morrer.
คลิปต่อไปนี้
Caimans are used to eating whatever they can catch,
เราจะมาดูกันซิว่า ราชันแห่งผืนน้ำ
even this juvenile.
เมื่อต้องพบเจอกับปลาไหลไฟฟ้า
But the eel's high-voltage predatory punch can also be used in defense.
มันจะเป็นยังไง
The shock only lasts a few thousandths of a second. But the eel can deliver several in rapid succession. Enough to make the caiman lose his appetite.
แม้แต่ จระเข้ยังไม่อยากจะยุ่ง
The jolt rattles the predator,
กับ ปลาไหลไฟฟ้าเลย
but leaves it unharmed, thanks to its thick hide.
คิดดูแล้วกัน และคลิปนี้ผมขอตั้งชื่อว่า กูตาย มึงตาย จะเป็นยังไง ไปชม
Ele tá tomando choque, tá sendo eletrocutado. O jacaré tá morrendo. Gente, é incrível a natureza. O jacaré sendo eletrocutado, o jacaré sendo eletrocutado. Ô, corre aqui! Rápido! Corre aqui! Assiste aqui, vem ver, rapidão! Corre aqui, moço, vem ver! Corre aqui! Vem ver, eu peguei um bichão aqui, ó! Rápido, rápido! O jacaré morreu aqui, ó! Corre, moço! Você tá com fa... Corre! Cara, impressionante. Nunca vi isso na minha vida.
Silêncio, silêncio, vem ver. Cara, impressionante. Nunca vi isso na minha vida. Vem ver.
จบไปแล้วนะกับปลาไหลไฟฟ้าสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรา และก็อย่างที่บอกไว้ ออกให้ห่างจากสัตว์เหล่านี้ ไม่งั้นคุณได้หงายเงิบแน่